มีคนเลยวะ
โอ้ เฒ่าโก้
ไปทางใดกันเบิดเนาะ
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เฒ่าโก้
อ้าว
เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ขายข้าวโพดปิ้ง
เจ้ามาขายข้าวโพดปิ้งนี่นะ
แม่น
ได้ขายบ่นี่
ยังอยู่ ซอยข่อยซื้อในเปียง
โอ้ย เจ้ามาขายหยังนี่ มันมีแต่คนมาหาเห็ด มีแต่คนมานา เจ้าสิขายได้จังใด
เอ้า ข่อยเบิ่งในโทรทัศน์ ในโซเชียลมาเนาะ เขาบอกว่าอยากขายของดีอะ หาทำเลดี ไม่มีคู่แข่ง นี่เดี๋ยวข่อยก็มาขายเนี่ย ทำเลก็ดี เบิ่งดู มีห้วย มีป่า ต้นไม้เยอะแยะ เย็นสบาย ไม่มีคู่แข่ง
ขายได้จักฝักบ่ล่ะบัดนี้
บ่
โอ้ย
ซอยข่อยซื้อเนี่ย
เจ้าคิดได้จังใดจังมาขายจังซี่
เอ้า เขาก็บอกว่าทำเลดีไม่มีคู่แข่ง จังใดก็ขายได้ว่าซั่น
โอ้ย ซั่นเจ้าก็ถ่าให้คนมา ออกมาแต่หาเห็ดนั่นเด้อ มันอยู่สี่ห้าคนอยู่
โอ้ ยังเหลืออยู่บ่
ยังเหลืออยู่ เผื่อเขาผ่านมาทางนี้ดอกหวา โอ้ย
ว่าแต่เจ้าบ่ซอยข่อยซื้อจักฝักบ่
โอ้ย ข่อยบ่ได้เอาเงินมา ข่อยมานานี่ มาหาเห็ด มาหาปลานี่ซื่อๆ
อ๋อ
โอ้ย เจ้านี่มันคิดจังใดเนาะ
โอ้ย เขาก็บอกบางทีเนาะ หาทำเลดีๆ
ข้าวโพดเจ้าก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ
เออ พลิกไปพลิกมาแต่เช้าพุ้นน่ะ
ให้ข่อยเบิ่งแหน่ แต่เช้ามานี่ขายได้ละไป
ยังบ่ได้จักฝักอยู่
โอ้ แต่ข่อยลองกินเบิ่งกันเด้อ
เอา หวานบ่ล่ะ
หวานอีหลี
น่ะ แต่มันเหี่ยวจักหน่อยเด้อ พลิกไปพลิกมาแต่เช้าพุ้น
ข่อยซิมเบิ่งซื่อๆดอก
เอา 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 ซื้อติล่ะ
ข่อยบ่ได้เอาเงินมา
โอ้ย อย่างนี้
ข่อยซิมเบิ่งซื่อๆ ก็หวานคือเจ้าว่าอยู่เด้อล่ะเนาะ เออ ทำเลก็ดี บ่มีคู่แข่งอีหลีเด้อล่ะเนาะ
ขายได้ก็บ่ได้ขาย มากัดซิมของข่อยอีก
เอาจังซี่ เซ็นได้บ่
โอ้ย ของซื้อของขายอย่างสิเซ็นอยู่เนาะ
เซ็นก่อน เซ็นเด้
เอา กัดแล้วเซ็นก็เซ็น เอา กัดแล้ว โอ้ย ไปนำเอาอยู่บ้านเด้อ
เดี๋ยว ลองเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน โอ้ย
ประเดิมยัง
กินไปกินมาก็บ่ค่อยหวานปานใดดอก
แน่
เนาะ
โอ้ย
ลดได้ฝักเท่าไหร่เนี่ย
10 บาท
ลดได้บ่
โอ้ย ยังสิลดอีกอยู่เนาะ
มันบ่ค่อยหวาน มันก็เหี่ยวอีก ลดเนาะ
โอ้ย แบกข้าวโพดมาแต่ในบ้านพุ้นน่ะ มาขายอยู่นี่ ไกลก็ไกล เมื่อยก็เมื่อย ยังมาขอต่ออยู่
คันบ่ลดข่อยบ่ซื้อเด้นี่
โอ้
ข่อยบ่เซ็นเด้นี่
อ๋อ 5 บาท เอาราคาทุนไป
เออ นั่นล่ะ เซ็นเด้อ เซ็นเด้อ
ไป โอ้ย ไปกินน้ำเดียวอยู่ในบ้านเด้อ
ขายหยังอยู่นี่ คิดได้จังใด โอ้ย
บรรยากาศดี บ่มีคู่แข่งเนาะ โอ้ย งานออกมาแท้เนาะ